ชีวิตนี้คือการต่อสู้ มินรักฝันก็มาเจอกัน จับมือครองฝัน ไม่หวั่นไหว จองอยู่ทุกในรน ข้ามทางไป
สวัสดีมิตรรักแฟนเพลง เอ้ย <laughs> มิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับผม พบกับผม Midlukfangame อีกเช่นเคยนะฮะ ผมจะออกไปดูอะไรข้างนอกหน่อย คือไม่ได้เข้า GTA Online มานานมากนะฮะ ก็เลยต้องเข้ามาดูบ้าง มีอะไรอัปลงอัปเดต อัปเดตมั่ง ไป นี่ยังกับทรอนอะ มีกล่องแดง โอ้ย challenge เดี๋ยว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  กูทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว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 อะไรวะเนี่ย เฮ้ย แล้วกูเกี่ยวอะไรอ่ะ กูเพิ่งออกมา challenge challenge นี่คืออะไรวะ กระทืบตำรวจเหรอ เอาแหละ กระทืบตำรวจใช่ไหม นี่ยกล้อโชว์หนึ่งทีโอ้ย ผมมาไม่ได้รอดแต่ว่าก่อกวน <laughs> โอ้มาเด้ ดูด้วยว่ากูกี่นาทีนิดนึง มึงจะให้กูทำอะไรวะ เอา <laughs> ไม่ไม่กูเออไม่หลอดก่อกวนของจริง กูให้เอา เอา เอาโอ้นี่มา อาวุธ อาวุธ โอ้แต่ไม่ได้รอดแต่ว่าก่อกวน <laughs> อาฮึอาฮะ <laughs> กูชอบเพลงนี้ว่ะนะ แข่งกันหลบไอ้นี้เปล่าหลบตำรวจเปล่า เอาเลยตั้งหลักเลย แม่งเหมือนแม่งรู้ว่ะ แม่งรู้แน่ๆเลยอ่ะ อ่ะฮะ อ่ะฮะ ได้คะแนนปะวะ กูไม่มีคะแนน ผมมันไม่ได้รอดแต่ว่าก็กวน อืมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยชิบหายละ กูไม่ได้รอดแต่ว่ากูเกือบตุย เข้ามากูยิงนะ รู้จักเสือเปล่าเสือเสือ เสือเสือ อย่าเข้ามา เฮ้ยแล้วกูกูต้องเติมพลังยังไงวะกูลืม ไป นะ กูต้องทำไงวะ
Officer down! We
เฮ้ย แม่งยิงสวนมา ก็มาเด้ หมดยัง End credit เออ ชิบหายแล้ว อ่าฮะ ไอชิบหายอ่าฮะอืออ่าฮะ เอ้าระเบิด เออ เผาไว้เผาเลย เดี๋ยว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  เฮ้ยผมผมลืมปุ่ม บัดดี้เฮดเฮด ออกไป แม่เจ้ากูก็แม่เจ้าเหมือนกันกูก็งงเนี่ย กูไม่ได้ทำอะไรเลย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมันยิงเข้ามาได้ไงวะ โอ้ย แม่ย้อย เรียบร้อยเลยกู คืออะไรวะ กูสุดแสนจะเซ็งกับชีวิตกูเหลือเกิน ต้องไปซื้ออาวุธแล้วแหละ เออ พี่ครับ รถพี่ดูดีนะฮะ แต่ช่วยออกไปหน่อย ไร เฮ้ยรถกูอยู่นู่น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  ไอ้ห่า ผมน่ะไม่ได้ล่อต่อก็กู ฮึฮะอ่ะฮึกูต้องขี่วนก่อน วิ่ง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  จะตายหลังหรือเปล่าวะ ฮึบ ดูดิดูดิดูดิดิอ๋อนี่ไงซ่องแคบเดิมกูเลย เฮ้ยฮะฮึอ่ะฮะ มันจะรู้ป่าวะ เออ ในการเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นอาวุธปืนออกก่อนอ่าแล้วเราก็ขี่รถเราเหมือนเดิม ไปไม่ใช่ไอ้หนุ่มหน้าล่อหน้าใสเอาแต่ลอกลวง ไอ้ผมเพิ่งฟังเมื่อกี้นี่ ชอบชอบชอบ โอเคฮะเดี๋ยวกันนะ E นะ E เวน ซื้อกด บ่าย ซื้อมาเลยเอาให้เต็มเข้านี่เออออกมาก่อน ต่อไป เฮ้ยปรบมืออะไรวะเพื่อน <laughs> ชี้เลยชี้ คันนี้ครับ คือกูจะมาทำภารกิจ ไม่รู้จะได้ทำหรือเปล่านะ อ่ะผมไม่ได้ล้อแต่ว่าก็ก่อกวน ฮึฮ่าอ่ะฮึ <laughs> กูกูชอบอีกดิ ไม่รู้จะมีพวกไอเกียร์อีกหรือเปล่าวันนี้เราเพิ่งเวลแรกๆไงผมมาเล่นมากิบเล่นมา เล่นเพิ่งเล่นได้มั้งแล้วก็หยุดเล่นไปเพราะว่า เกมมัน ผมค่อนข้างถ้าเล่นเซิร์ฟรวมผมเล่นไม่ได้หรอกแต่ว่าเล่นเซิร์ฟแยกส่วนมากจะเล่นเซิร์ฟแยกเพราะว่า เซิร์ฟรวมก็ไปก็ฮืออาฮะเลย เนี่ย ตรงนี้ติดฟ้า อ้าวเป็นไรอ่ะ อ๋อไม่หล่อแต่ก่อกวน กรี๊ดกันใหญ่ไม่ต้องกรี๊ดไม่ต้องกรี๊ดที่มาทุกวัน เดี๋ยวนะมันเกิดอะไรขึ้นวะ ลบลบ ลบ ทำภารกิจนี้สักภารกิจหนึ่ง เอ่อ I got to the spy big job coming อ๋อเหรอรอ เดี๋ยวมันจะมาอีกที โอเค ชอบเบอร์ ผมขึ้นไปคุยกับ เนี่ยแหละมันจะมีพวกเกรียนๆเยอะแล้วไอ้เกรียนๆเนี่ยแหละจะจะหยาบผมไม่ใช่หรอก เพราะเขาเวลเยอะแล้ว คือทางที่ดีอ่ะถ้าผมจะเล่นนะผมควรจะเล่นเซิร์ฟออกมาเซิร์ฟแยก ที่ไม่ใช่เข้าเซิร์ฟ public อันเนี้ย เพราะว่าอันตราย กูเห็นแม่งยืนมานานแล้วนะไอ้นั่นอ่ะเกียนเยอะแล้วไอ้เกียนเกียนเนี่ยแหละจะจะหยาบผมไม่ใช่หรอก
แก้ไขอะไรกูไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยมึงเอาไว้สอนตัวมึงเองเถอะเอาไว้สอนผัวมึงสอนลูกมึงสอนพ่อแม่มึงอะ
กูเห็นยืนมานานแล้ว กูอดใจไม่ไหว คืออ่าฮะลงไป กู กูว่ามันยืนอยู่นี้ มันหันปะ หันไหม เมาละมึง ได้ข่าวว่าพี่ยืนอยู่คนเดียวแล้ว ย่อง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 ไปเกียน สวีดัสสวัสดีครับพี่ <laughs> ที่เท่จังเลยอะครับ โอ้เก็บเงินก่อน คือฮ่าอ่ะฮือ <laughs> ผมว่าไม่ได้เล่าแต่ว่าก่อกวน <laughs> ยืนเหรอสงสัยจะสงสัยจะออกจากเกมไปแล้วแหละ กูไม่รู้กูชอบ กูสู้ใครไม่ได้กูสู้คนที่ไม่มีทางสู้กูเว้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอ้โหมีแท็กซี่ด้วย กูว่ากูไปทำกูขับไม่ไหวหรอก เพราะว่าดูแล้วน่าจะส่งแล้วแบบป่วนทั้งเมืองผม <laughs> ส่งส่งส่งแบบ คือไม่ทันได้ส่งอ่ะ ตุยอ่ะ รีบทำภารกิจดีกว่า ฮึอ่ะฮะโหแม่งเอ้ยแต่ละคน ภารกิจมันไม่มีเลยเว้ยตอนเนี้ย มันมีเวลาของมันเว้ย เอาละเอาละ ส่วนมากมันจะเกิดใกล้ๆแสดงว่าใช่ ไอเวนนั่นแน่เลย น่าจะขี้หรือกินข้าวอยู่ เออขอโทษโทษโทษ เย้ มาแล้วเอ้ยเหมือนมันหันมาเลย มาแล้วลูกผู้ชายพันดี ผมลูกผู้ชายพันดีครับ กูยืนตรงนั้นแหละยืนตรงนั้นไป มึงเกิดที่ไหนกูจะเข้าไปตาม ก่อกวนที่นั่นยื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 นเห็นปะ อ่ะผมไม่ได้หล่อแต่ว่าก่อกวน อะไรอะ ต่อยแม่งเลย อืม อืมอือ อือ อืออือ <laughs> หมั่นไส้ ทำตัวติดหรูแล้วมึงอ่ะ โอ้โหโดนแล้วโดนแล้ว แล้วกูจะตามมาใหม่ <laughs> เอา ไม่ได้หล่อแต่ว่าก่อกวน เกิดไหนจ้า กู เอาอีก มันเกิดบนสะพานมั้วะ นึงนะ สวัสดีเพื่อน เออ นายรู้จักนี่ปะ นายก็หน้าตาดีนะแต่ <laughs> กูเก็บแต้มจากเนี้ยแหละขอบคุณมาก ขอบคุณมาก เอาอีกไม่ อ๋ออ๋อเจ็บ ไม่เกี่ยว กูมาซื้อเกี๊ยวให้แม่ไป Come on บ๊ายบาย เอาละกูเจอละ เจอบักนี่ละบักนี่มันจะยืนเฉยๆอีกนานไหม พี่จะยืนอยู่ตรงนี้อีกนานไหม สวัสดี พี่ชายจำผมได้เปล่า หลบครับ ไม่ได้หล่อแต่ว่าก่อกวน ไม่ได้หล่อครับไม่ได้หล่อไม่ได้หล่อครับแต่ก่อกวน เออกูไม่ใช่ซุปเปอร์ฮีโร่ไอ้เวน โอ้ตำรวจมา เฮ้ยพี่ชายเขาอยู่นู่น กูไปตามพี่ชายก่อน เฮ้ยไม่ใช่พี่ชายอยู่นี่ อยู่ใกล้ๆกูเลยเอ้ยตำรวจมึงแม่ง อย่าทำให้กูเสียอรรถรสได้ปะ
กูมึงทำไปทำเหี้ยอะไรอีดอกทอง
กูจะกระทืบเขาจนกว่าเขาจะเขาจะเล่นน่ะ ลบลบลบ พี่ชายทำไมเกิดกลางถนนนะครับ อืมเจอแล้ว พี่ชาย ข้ามาแล้วเอ้ย เอา พี่ชายขอโทษ พี่ชายยกล้อเออพี่ชาย โอ้แม่ โอ้ยทำไมพี่ชายถึงไม่สน ไม่สนใจมึงไม่ไปสนใจกูวะไม่สนใจวะไม่สนใจอ่ะไม่ มึงทำให้กูโดนชน
เมื่อเอาไอ้นี่ชนกัน ภาษาไทยเรียกว่าตีฉิง
มึงทำให้กูโดนชน ฮะ ไอ้เวน ชายเก็บเงินพี่ชายกัน เออห้าสิบบาทเนี่ย รถกูไอ้ห่า เอา พี่ชาย ปึ๊บเสริมอีกทีนึง ไปไหนแล้วพี่ชายไปเกิดไหนแล้ว หาว่าหาพี่ชายก่อน แม่งเอ้ยเอ้ยแล้วกูกูเติมด้วยยังไงกูก็ลืมละ โอ้แม่มึง อ๋อนี่ไง อ๋อโอเค เก็ตละ เหมือนพี่ชายไปเกิดในบ้านแล้วนะ โหมอไซค์คู่ใจกูพี่ชายเขาไปเกิดในบ้านแล้ว บุกบ้านเขาปะล่ะ <laughs> ผมมาเดรอดแต่ว่าก่อกวน เอาอีห่าเอ้ย <laughs> พี่ชายผมมาแล้วนะพี่ชาย อยู่ไหนเอ่ย มาแล้วนะพี่ชายโอ้โหท่าลงโคตรซุปเปอร์ฮีโร่เลยพี่ชาย อ้าวพี่ชายอยู่นี่เอ้ย ผมก็ไม่ได้รอดแต่ว่าก่อกวน ยืนนานหนอยืนนานหนอ เฮ้ยมีคนขี่รถมา เฮ้ยช่วยด้วย ตามมาล้างแขน กูว่ากูส่องดีกว่า คิดว่าจะเจอไหม <laughs> ตามหากูจะ <laughs> เฮ้ย ตำรวจอย่าพึ่งดิ อ่าหัวปี เฮ้ยอย่ายิงกู กูไม่ได้ทำหาอะไรเลย โอ้โห บอกว่ากูยังไม่ได้ทำอะไรเลย นู่นไอเวนตะไลนู่น มีพี่ชายคนหนึ่งเขากำลังเล็งมาที่ผมอยู่ ผมว่าเขากำลังหาที่ดีๆเพื่อเก็บผมแน่เลย พี่ชายเจอกัน ต้องเอากล้องส่องหน่อย ผมหาเขาก่อน มีพี่พี่ชายเป็นพายอยู่ตรงนี้อยู่ พี่ชายจะมาเก็บผมแน่เลย พี่ชายแค้นผมขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวมันกูก็ลืมละยังไงวะ แต่ถ้าพี่ชายมาเก็บผมนะ อะไร กูยิง พี่ชายจะมาเก็บผมแล้ว มึงด่ากูขนาดนั้นเลยเหรอ เนี่ยแหละกูเบื่อไอ้พวกนี้แหละ ถ้าพี่ชาย เดินมาแบบก่อกวนนะพี่ชายโดนแน่พี่ชาย ไม่ได้หล่อแต่ว่าก่อกวน เข้ามาสิ Come here Come on Come on เข้ามาเลยเข้ามาเลย อุ๊ยมีพี่ชายคนนึง กูไม่ยอมให้เขาทำพี่ชายหรอกกูจะต้องเป็นคนทำเอง
มึงดียังไงไอ้เหี้ยอีดอกทองไอ้สัตว์มึงดีตรงไหนเหรอมึงก็ตกนรกไอ้เหี้ย
หุยอย่างเลวอ่ะไปเก็บพี่ชายอ่ะ เดี๋ยวนะ กูหาที่มุมดีๆกัน พี่ชายเป้าหมายผมหายเว้ย มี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 เป้าหมายใหม่มา รักกันเหรอ รักกันไหนหัวเหม่ง <laughs> ที่เบ้าหน้าไอ้เลย อ้าวชิปหาย เฮ้ย โบรโดเดอะดัก เฮ้ยไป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 
Ay, Dios.
ไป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  อันนี้ดีกว่า อืมขอบคุณ ไปแล้ว ทำไมงงว่าทำไมผมไม่เข้าเข้าดีๆใช่ไหม นั่นแหละดิ <laughs> ขี้เกียจอะขี้เกียจขับ เรื่องการขับรถผมแพ้ว่ะ เป็นทุกเกม ผมไม่ได้รอแต่ละก็กวนฮืออ่าฮะฮือ ไป เราจะไปเอา ของกันจะไปเป้า ไม่มีใครอยู่ในนี้แล้วนะ หรือว่ามันตีกันแล้ววะ ไปหลบครับหลบครับ แต่บีบไงวะ ใช่ปะแต่บิด โอ้ซิ่งครับซิ่งซิ่งทะลุมิติ
Bank, we're with you
ดู Back to the Future ฮะ
We sell your dreams.
Back for the เอ้ย Back to the Future
We are, but we use nostalgia.
ต้องเร็วครับเร็วไม่งั้นมันไม่ข้ามเวลา
To your dream home.
You can't really afford it.
ฮือ ฮ่าอ่ะฮืออ่ะฮ่า
We'll lend you the money anyway.
It's kids graduating from college.
ไปครับไปครับ
With pointless degrees riddled with debt.
It's happy picnics on the beach.
There's soon
เฮ้ยเฮ้ยไก่เปล่าวะ
Portraits with everyone dressed the same.
ลืมดูอะเด็กอุ้ยอุ้ยโอ้โห
Doing in the lake.
เดี๋ยวดิ
by the power station.
อ๋อนี่ไงเอ็มเจอละมามเขาให้อ้าวแล้วมึงออกมาทำไม <laughs> รถชนแล้วมึงออกทำไม ดูแมปยังไงวะ ลืมแล้วว่าเกมนี้มันดูแมปยังไงวะ
These are the things our lives are made of.
อ๋อต้องไอ้นี่อย่างเดียว
Interest rates only thirty-three point four percent.
ไหนวะ คืออ๋อฮะ
Bank, we're the American bank that truly
โอ้โห ขี่ไปไกลมาก
About profits.
ไปไปไป
Greer.
อ่า use x เพจเหรอ ขี่ไปไปข้างๆ ไม่เข้าอ่ะไอ้ฮีบหายเอ้ยแล้วกูก็เกือบหยาบแล้วด้วย โหถ้ายิงยางก็คือจบแล้วเนี่ย ไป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 ให้ไวให้ไว โถ่เอ้ย มึงจะแข่งกันทำแม่มึงเหรอโอ้ยฝ่าไฟแดงฝ่าไฟแดง ใช้อำนาจอำนาจโดยไม่ชอบได้ ผมกลัวแม่ง เอามีปืนเอา อืม ถ้ายิงถ้ายิงยางได้บ่ กูกลัวจะต้องให้ขับนี่แหละ อืม แม่ กันเดี๋ยว โอ้โห ยังไงเนี่ย Fast Fast Furious The Fast The Fast Fast The Furious เอออ่ะฮะลงมาดิ จอด อืมโอเค เกือบตุย หยุด ลงไป เอ้า ลืมไปว่าต่างประเทศคนขับอยู่ฝั่งนู้น <laughs> ไอ้ห่า โบรโบรยังไงวะ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมเคลียร์ให้ โบร เฮ้ยเดี๋ยวนึง ยังไงวะ โอเค โอ้ย เฮ้ย เจ๋งแจ๋วเอ้ย คันนี้ เออ โอ้โห สภาพเละเลย นี่กูทำให้งานให้ปั๊มนี่ มึงมาเอาเองแล้วกัน โอเค สำเร็จครับผม อ๋อ เมื่อกี้กูปาระเบิดให้มันเหรอ ปะโถเฮ้ย มันอยู่ไกลปืนเที่ยงอย่างงี้วะ เราทำภารกิจเสร็จไปอีกสองใช่ไหม สองอัน เออ มันก็ต้องอย่างได้อย่างงี้สิวะ เฮ้ย ชวน ชวนเดธแมทเหรอ ไปรับปะ รับเดธแมทซะหน่อยปะ พี่รู้จักอันนี้ปะ พี่หมินผมนี่ไม่ได้ให้ ติดให้ นั่นแหละ ขอให้โชคดีพี่ <laughs> อะไร ใส่เสื้อกล้ามทำไม มีกล้ามเหรอ หุย ให้ อาริกาโต อาริกาโต โอ้ my god อาริกาโตวิ่งไปไหนดีวะ อุ้ยโอ้ กูวิ่งไวกูวิ่งไวขึ้น ไม่รู้ด้วยชุดสูทหรือว่า อะไร วิ่งเลาะไปดีกว่า เรามาดูภาพที่ตกในเกมกันดีกว่า โอ้ สวยงามเหลือเกินที่นี่ อืม นี่นะ เขาเรียกว่าความสงบ กูไม่ได้ความสงบ กูหนีตำรวจ ไป โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมนี่มัน test test เขาเรียกว่า test ระบบนะฮะ แบบไม่หลอกแต่ก่อกวน โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ See you again next time ครับ บ๊ายบาย